นี่เดี๋ยวเราไปทางนี้ เราอ้อมไปทางนี้ นี่เข้ามหาลัย คือเส้นเข้ามหาลัย นะ โอ้โห นี่เราไปเดินดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น กินอะไรอ่ะ ผมเดินดูตรงนู้นใช่ไหม ฝั่งนี้ของกินเยอะกว่า นี่ดูดิเต็มหมดเลยดูของกินตรงนี้เลย ฝั่งนี้มันของกินน้อยกว่าเนาะ โอ้โหเนี่ยทั้งเส้นเลยเนี่ยคนหนึ่ง ทางเข้าอยู่นู้นสุดนู้นเลยป่ะ
ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น
เขาอยู่ฝั่งนี้
อ้าวนึกว่าเลยแล้วโอ้ sorry sorry
对不起
ทำไมมันเลยแล้วหรือว่ามันไกลขนาดนี้วะ ไป
อ๋อ ก็คิดว่าป้าอยากรู้อยากเห็น
ก็บอกว่าทำไมมันไกลเข้าไกลขนาดนี้
ไม่ก็คิดว่าป้าอยากรู้ก็เลยไม่ได้ห้ามว่าเออป้าอยากเดินเข้ามาในซอย
นี่ ไปเราไปนู้น